สวัสดีค่ะ มาพบกับอีเวนต์ใหม่วันนี้นะคะ ที่เป็นตัวละครสุดแสนจะน่ารักนะคะ น่าจะเป็นญาติของคาซัตนะ เจ้าหญิงนะคะเกรด้านะ เจ้าหญิงน้ำแข็งเกรด้านะคะ เป็น skill เขาว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ เป็น skill ย้ายช่อง8ช่องหน้านะคะ พร้อมอัปเดตอีโมจิของเจ้าหญิงน้ำแข็งเกรด้าด้วยนะ อุ้ยจริงดี มันน่ารักนะ เดี๋ยวเราไปดู skill ของเขาก่อนนะ เสียงอาจไม่มีนะทุกคน พอดีไม่สบายค่ะ skill แรกนะ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 55% เลือกย้ายไปยังพื้นที่ 8 ช่องหน้าทันทีนะคะ และเรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในระยะไปยังพื้นที่ที่เลือกนะ skill ที่ 2 เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉันนะคะ ตกที่ฉันนะ โอกาส 77% บังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปยัง landmark ที่แพงที่สุดของฉัน แล้วก็ขังฟองสบู่ก็เป็นประเภทไกด์วางสมุดนะ เด้งนะ เดี๋ยวเราไปดูประกาศกัน เดี๋ยวเราไปดู buff อีเวนต์นี้ถึงวันที่ 10 มีนาบ่ายโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดู buff กันว่าเป็นยังไง buff ก็คือเมื่อก่อสร้าง3อาคารโอกาส 35% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนทันทีก็คือ skill เป็นเวล่านะคะ ซึ่งก็ถ้ามี buff ก็ถือว่าโหดอยู่ โหดอยู่ โหดอยู่ อีเวนต์ปิด รางวัลปิดอีเวนต์นะคะ200 เพชรนะคะทุกคน มีอีเวนต์แบบ fix ด้วยนะ ก็จะเป็นพวกคาถาเวทบวกโบนะคะบวกปราสาทน้ำแข็งนะคะ เอามาอัพรวมกันก็จะสุ่มนะคะ สุ่มรับเจ้าหญิงน้ำแข็งเกด้าเอสบวกเขาคาสัตนะ เรือบลังปาริมิแกะยุงทุกุยงดักไซคีดักเอสเทลมาริองโตเนตกระไดน้อยลูมิและโอดินสีทองจ้า แล้วก็ในราคาลูกอมดาวมีขายอยู่4กับลูกอมดาวนะคะทุกคน แล้วก็มีอีเวนต์ประจำสัปดาห์นะคะ กลับมาปกติแล้วนะ ปกติตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้วนะ ก็คืออีเวนต์โกยเพชรโกยทองนะคะ แต่จะมีพิเศษก็คือวันจันทร์นะ วันจันทร์นะ วันไม่ใช่นะคะ ขอไปค่ะ วันเสาร์นะคะที่ 7 ที่ 8 นะ จะมี โกยเพชรโกยทองและก็แจ็คพอตนะคะ และวันที่ 9 จะมีแค่โกยเพชรแล้วก็แจ็คพอตไม่มีโกยทองนะ ก็คือยันยาวเลยนะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ใครที่ต้องการเก็บเพชรเก็บทองนี่เจอกันได้ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ ล็อกอินในช่วงกิจกรรมนะ เป็นอีเวนต์ภารกิจพิเศษนะคะ รับไอเทมภารกิจตามเลเวลตัวละครแล้วมาเคลียร์ภารกิจให้สำเร็จเพื่อรับรางวัลเพิ่มนี่เองก็คือ รางวัลเลเวลตัว ID นะคะ1-50 ก็เป็นหมีขั้วโลก1นะคะ ก็51-100 ก็เป็นหมีขั้วโลก2นะคะ 101 ถึงเวล140 ก็หมีขั้วโลก3นะคะ เรา ขออภัยค่ะ พอดีวูบๆนิดหนึ่งอะ เริ่มอีเวนต์ตั้งแต่วันที่ 6 นะคะ บ่ายโมงครึ่งถึงวันที่ 13 บ่ายโมงครึ่งนะคะ อ่ะและการปรับเปลี่ยนนะเพิ่มอีโมติคอนในเกมก็คือเป็นอีโมติคอนของเจ้าหญิงน้ำแข็งเกรด้านะคะ อ่ะ เราไปดูอีเวนต์ไปดูกันว่าอีเวนต์มันต้องหาอะไรบ้าง จะต้องหาเจ้าหญิงน้ำแข็ง A บวก3อัน แล้วก็เขาขาสัตว์นะคะ3อันนะ อันนี้มันมีแพ็คแถมแล้วแอดกดรับมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะ เราจะเอา A บวกจาก เกด้านี่มาจากไหนก็คือ หาคาถาเวทเนี่ย3นะ โบเกด้า3น้ำแข็งเกด้า3ปราสาทน้ำแข็งแต่ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันต้องใช้ A บวกถึง3เท่ากับว่าคุณจะต้องหาอย่างละ9ใบเพื่อมาปลดล็อก A บวกแล้วก็มา รับเป็นแพ็กการ์ด A บวกนะคะ แต่ถ้าเอาแค่น้ำแข็งอย่างเดียวนะ ปราสาทน้ำแข็งอย่างเดียวนะคะ ก็ไปเปิดรับพวกรีมัสไว้วากาน่าดาร์กลูเซียโกลเด้นมาเนโรคางูระ โกลเด้นสกาดีและโลโลนะคะ จะเสี่ยงแบบนี้ก็ได้นะ แต่มีไว้ว่าปราสาทน้ำแข็งออกยากนะคะทุกคน แต่ถ้าได้โบนะคะ โบ5อันก็ไปสุ่มรับ กล่องคุณสมบัติระดับพิเศษนะ อีเวนต์การเล่นคูณ5ก็แพ็กการ์ดเกด้านะ คูณ2คูณ3ก็ครั้งละ10เพชรนะเล่น1ครั้งก็แพ็กการ์ดเกด้าเล่น2ครั้งก็ผงลูกลับ20แล้วก็ เล่น3ครั้งนะคะ30ลูกอมดาวทุกคน ไอเทมจำกัดค่ะ29บาทนะ89บาท มาแล้วนะอย่าลืมนะคะทุกคนว่าและอื่นๆยังมีเสมอนะ อ่ะ เดี๋ยวนะเขาบอกว่ามีรางวัลเคลียร์ภารกิจนี่ไง แอดเวล140แล้วนะก็ได้ประมาณมีข้อลูกเนื้ออ่ะ ภารกิจที่1นะคะก็คือเล่นแผนที่หัตถเทพนะ1ครั้งก็จะได้แสงแห่งเกียรติยศภารกิจที่2ก็ล็อกอิน1ครั้งรับลูกบาศก์ในตำนานภารกิจที่3เล่นใน First Class 1ครั้งแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต S บวกนะคะแล้วก็ภารกิจที่4ล็อกอิน1ครั้งลูกบาศก์ในตำนานภารกิจที่5เล่นในแผนที่หัตถเทพ SS2 2ครั้งนะคะรับวัตถุดิบแห่งแสงสว่างนะและภารกิจที่6เล่นใน First Class 2ครั้งรับ100,000ทองภารกิจที่7ล็อกอิน1ครั้งรับลูกบาศก์ในตำนานภารกิจที่8เล่นใน First Class 3ครั้งนะคะรับแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต S ดาวบวกนะคะรับภารกิจสุดท้ายเล่นหัตถเทพ SS2 3ครั้งรับลูกบาศก์เพชรนะ แล้วอีเวนต์ออฟฟิศนะ ก็ตามนี้นะ แต่ก็น่าจะผ่านค่ะ เหมือนเดิมเก็บเพชรดีกว่า เก็บไปเรื่อยๆนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ 4,900 กับ 5,000 นะ ก็สำหรับใครที่จะทำนะคะ มีเพชรเยอะๆก็ลองจัดดู แต่ถ้าใครที่มี เวลาปลุกแล้วก็ไม่หาก็ได้นะ ไม่หาก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ไม่หาก็ได้ แต่ถ้าจะหาก็แล้วแต่เลย นะ สำหรับคลิปนี้แอดน่าจะจบเร็วหน่อยค่ะ เพราะแอดไม่สบายนะ ก็เหมือนจะช่วงนี้ก็ น่าจะพักผ่อนน้อยด้วยนะคะ บวกอะไรหลายๆอย่างนะ อาจจะทำให้ร่างกายอ่อนแอได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จุ๊บๆ